สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องน้ำหอมก็จะมาทำเมนูนะคะปอเปี๊ยะทอดนะคะ ทุกคนนะ อันนี้ส่วนผสมก็จะมีนะคะ หมูบดนะคะ วุ้นเส้น ต้นหอมหอมเปนะคะ ทุกคนนะคะเนาะ แล้วก็มีไข่ด้วยหนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มมาทำกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ใส่หนึ่งฟองค่ะ ก็ผงนัว น้ำปลานะคะ พริกไทยค่ะ พริกไทยใส่เยอะๆเลยทุกคน ใส่เยอะๆหอมๆนะ กะเอาด้วยค่ะเนาะประมาณ1ช้อนโต๊ะประมาณนี้ ใส่เยอะหอมๆอร่อยนะคะ แล้วเรามาใส่รสดีนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราก็มาโคเลใส่กันเลยค่ะ ปรุงแค่นี้ก็พอทุกคนนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมพริกไทยนะ ใส่ผักเยอะๆทุกคน กินกับสลัด ผักสดนะคะเนาะ แล้วก็คนให้เครื่องปรุงเข้ากันนะ มาห่อกันนะคะ อันนี้คือแผ่นปอเปี๊ยะของเรานะคะ ก็ห่าแล้วก็ห่อกันเลยจ้า แล้วก็พับสองข้างไว้ เสร็จแล้วทุกคน ปอเปี๊ยะของเรานะคะ ห่อไปเรื่อยๆเด้อค่ะทุกคนนะคะ ใช้มือสะดวกค่ะทุกคนใส่ถุงมือไว้สะดวกห่อนะคะ ห่อไม่สวยทุกคนค่ะ อันนี้ต้องห่อดีๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราทอดแล้วก็จะไม่สวยนะ ห่อแน่นๆนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็เรียงใส่บล็อกไปนี้นะคะทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะขอจะทำงานต่อนะคะบ๊ายบายจ้าสวัสดีนะคะ เปียของเรานะคะเสร็จแล้วทุกคนน่าทานไหมคะ